สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมาสอนวิธีการอัปเดตเนื้อหาหนังสือที่เราวางขายไปแล้วใน Amazon KDP นะคะสำหรับใครที่เคยวางขายของใน Amazon KDP ไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นสมุดหรือว่า coloring book หรือว่าจะเป็น planner หรือจะเป็นหนังสือนิยายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะแก้เนื้อหาข้างในอ่ะบอกก่อนเลยละกันเนาะว่าสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้มีอะไรบ้าง สิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะหนึ่งก็คือชื่อเรื่องและ Subtitle ค่ะจำได้ไหมตอนที่เราลงสินค้ามันจะมีให้ใส่ title กับ Subtitle ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะแก้ไขไม่ได้ ชื่อผู้เขียนหรือชื่อผู้แต่งนะคะ author name นะคะ แก้ไขไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่ชื่อผู้แต่งคนอื่นเข้าไปอ่ะเราใส่เพิ่มได้ใน contributor นะคะ ในหน้าเว็บไซต์อ่ะเขาก็จะแสดงผลทั้ง 2 ชื่อ สิ่งที่แก้ไขได้นะคะ นั่นก็คือ description ค่ะ ก็คือคำอธิบายหนังสือนั่นเองเนาะ รวมไปถึงไฟล์ของหนังสือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์หน้าปก หรือไฟล์เนื้อหาหนังสือด้านใน อันเนี้ยอัปโหลดลงไปใหม่ได้ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาทำส่วนนี้กันนะคะมากันที่หน้า bookshelf ของตัวเองนะคะ อันนี้จะเป็นหนังสือที่ทัพทิมจะมาอัปเดตในวันนี้เนาะ จะเป็นตัว planner นะคะ ซึ่งตอนนี้มันไลฟ์อยู่แล้วนะ ก็คือวางขายอยู่แล้ว แต่ทัพทิมอยากจะเปลี่ยนเนื้อหาด้านในนิดหน่อย จะไม่เปลี่ยนรูปหน้าปกนะคะ จะเปลี่ยนแค่เนื้อหาด้านใน ให้เราไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะคลิกที่ edit paperback content นะคะสำหรับใครที่อยากจะแก้ไข description เนาะก็คือรายละเอียดหนังสือนะคะ ให้คลิกที่ paperback detail ได้เลยนะคะ แต่ว่าทัพทิมจะไม่ได้แก้ไขส่วนนั้นเนาะเราจะมากันที่ paperback content เลยนะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้ค่ะ manuscript นะคะ ก็คือไฟล์เนื้อหาด้านในหนังสือ หลังจากที่เราจัดการอัปเดตไฟล์เนื้อหาด้านในหนังสือแล้วเรียบร้อยนะคะ Export ออกมาเป็น PDF print แล้วเนี่ย เราก็มาอัปโหลดตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะทับทิมก็เลือกไฟล์นี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Open รอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะแก้ไฟล์ปกหนังสือด้วยก็คืออัปโหลดไฟล์ปกลงไปได้เลยนะคะ เนี่ยรอมันอัปโหลดขึ้นมาแล้วขึ้นสีเขียวๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ ในส่วนของ AI generated content นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ AI ในการ generate เนี่ย ตรงนี้ให้ติ๊กถูกข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือเนื้อหาเรายังคงใช้ AI ตัวเดิมในการ generate รูปภาพออกมาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดไฟล์ใหม่เนี่ยมีเนื้อหาที่ใช้ AI ตัวอื่นนะคะ ก็อย่าลืมใส่ชื่อ AI ลงไปด้วยแล้วกันเนาะ จากนั้นก็คลิกที่ Launch Previewer ค่ะ จากนั้นตรงนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยเนาะก็คือตรวจเช็คทุกหน้าเนาะว่ามันไม่มีข้อความอันไหนตกหล่นหรือว่าเกินจากขอบที่เขากำหนดมานะคะ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้วเราก็คลิก approve ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ หลังจากนั้นข้างล่างเขาก็จะมีราคาต้นทุนบอกเราเหมือนเดิมเนาะ จากนั้นเราก็คลิกที่ save and continue ค่ะ มันก็จะมาโผล่ที่หน้าต่อไปก็คือหน้าราคานั่นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยก็ใส่ราคาที่เราต้องการไปได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนราคาก็มาเปลี่ยนตรงนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ royalty นะคะจะเป็นราคา net net เข้ากระเป๋าที่เราจะได้รับต่อการขาย 1 เล่มนะคะ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้วเนี่ย ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ แล้วก็คลิกที่ publish your paperback book ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเลยนะคะ เขาก็จะบอกให้เรารอ 72 ชั่วโมง ก็คือ 3 วันนั่นเองเนาะ และในส่วนของหน้า Bookshelf นะคะ มันจะขึ้นมาอยู่ในรายการล่าสุดเนาะ อันบนสุดเลยนะคะ แล้วมันก็จะเขียนว่า live นะ ก็คือว่าหนังสือเราเนี่ยยังคงวางขายอยู่ เวอร์ชั่นเดิมยังวางขายอยู่ ตัวอัปเดต in review ก็คือตัวอัปเดตที่เราเพิ่งอัพเข้าไปเมื่อกี้ in review นะคะ ก็คือเขาจะรอตรวจสอบ 72 ชั่วโมงนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเขาตรวจสอบแล้วมันผ่านนะคะ ตัวอัปเดต in review ตรงนี้จะหายไป แล้วมันจะเหลือแค่คำว่า live คำเดียวเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะแก้ไขจำนวนหน้าเนาะ สมมุติว่าตอนแรกเราทำจำนวนหน้าเยอะเกินไป อยากจะลดจำนวนหน้าลงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใครลดหรือเพิ่มจำนวนหน้าอย่าลืมไปแก้ไขไฟล์หน้าปกด้วยนะคะ อย่าลืมว่าเวลาเราทำหนังสืออะ จำนวนหน้ามันจะส่งผลต่อสันหนังสือด้วยใช่ไหมพอมันส่งผลต่อสันหนังสืออะไฟล์หน้าปกที่มันเป็นขนาดอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้มันจะแคบลงหรือกว้างขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแก้ไขจำนวนหน้าให้ไปดาวน์โหลด template หน้าปกใหม่ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าตรงชื่อ title กับ subtitle มันแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าใครใส่จำนวนหน้าลงไปใน title กับ subtitle นะจะไม่แนะนำให้ปรับลดหรือเพิ่มจำนวนหน้าในเนื้อหาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใส่จำนวนหน้าไว้ใน title กับ subtitle นะคะ เราสามารถไปแก้ไขใน description ได้ นึกออกใช่ไหมคะ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ